นี่ไงทุกคนดูเห็นปะ เนี่ย หวานมากผมมาถึงรอยยิ้มของกะเขาอะหวานมาก
君の虜になってしまえばきっと。
คลิปนี้นะครับผมจะพาทุกคนมาดูแตงโมที่เขาปลูกอยู่ริมหาดครับทุกคนนี่ที่เกาะสุกรนะฮะนี่เห็นปะแตงโมนะฮะคือเขาปลูกไว้ที่ริมหาดซึ่งเขาบอกว่าแตงโมที่นี่เนี่ยอร่อยกว่าที่อื่นแตกต่างเพราะว่ามันปลูกริมหาดไงทุกคนด้วยความที่ว่ามันอยู่ใกล้ทะเลใช่ปะน้ำเค็มแล้วก็ปลูกข้างๆเนี่ยมันจะทำให้แตงโมหวานใช่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะไม่เคยลองแต่ว่าผมไปฟังรีวิวมาใครๆก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่าอร่อยแล้วก็แตกต่างจากที่อื่นนะทุกคนใช่มันจะหวานกว่าปกติเราต้องหาดูก่อนนะ คือมันยังเล็กอยู่ทุกคนนะเดี๋ยวผมลองหาดู นี่ไงทุกคนดูเห็นปะ เนี่ย คือลูกมันยังไม่ได้ใหญ่มากทุกคนนะแปลกดีฮะทุกคนอยากลองมากเดี๋ยวเราลองไปถามพี่เขาว่ายังไง แต่ที่นั้นเนี่ยผมคิดว่าลองที่นี่ไม่ได้นะเพราะว่าเจ้าของสวนไม่อยู่เราต้องไปซื้อข้างนอก กะครับทำไมถึงอร่อยกว่าที่อื่นครับ
เพราะว่าแตงโมที่นี่อ่ะดินร่วนปนทรายไงแล้วมันอยู่ใกล้ทะเลมันได้แร่ธาตุจากอายทะเลมาด้วย
ก็เลย
มันก็เลยมันเป็นความแปลกว่าทำไมปลูกริมทะเลมันถึงหวานใช่ไหม
อ๋อใช่
จริงๆมันต้องเค็มปะ
ใช่
เพราะว่าแร่ธาตุในดินน่ะมันจะช่วยให้แตงโมที่เกาะหวานกว่าปกติหวานกว่าที่อื่นด้วยหวานมากอร่อยมากเป็นเนื้อทรายเลยนะ
หวานกว่าที่อื่น
เนี่ยสิ้นปีต้องมาอีกทีนึงเพราะว่าช่วงนี้เขาก่อนหน้านี้มันฝนตกไงแล้วเขาก็เลยเลื่อนการปลูกออกไปที่จริงช่วงนี้จะได้กินแล้วริมทะเลอ่ะ แต่ปีนี้ช้านิดนึงแต่ก็ได้กินเดี๋ยวมีอีก
อันนี้คือ ต้องไปหาซื้อไหมโอเคเดี๋ยวผมจะไปหาซื้อแตงโมแล้วกันนะ
ใช่
นี่นะครับแตงโมของเกาะสุกรนะครับเป็นแตงโมที่เขาปลูกไว้ริมหาดนะทุกคนจะมีความหวานแปลกกว่าแตงโมอื่นๆนะฮะทุกคนดู
เอาแตงดีไปผ้า ในสวนในมั่งนี่ นี่ตรงนี้เห็นไม่ใช่ล็อกไปทางในหน้าผาหน่วยเหรอ
นี่บางเขากำลังเลือกทุกคน นี่มีการเคาะด้วยบาง
ผาหน้ามันลิ้นได้ยังมาใหม่
ลองฟังเสียงนะบาง
มันจะดังดังไม่เหมือนกัน
ดังไม่เหมือนกัน
อืม
เมื่อกี้เราได้ไปซื้อแตงโมมาแล้วครับทุกคนเป็นแตงเหลืองแล้วก็แตงโมของเกาะสุกรนะฮะเดี๋ยวเรามาลองกันนะเดี๋ยวเรามาผ่ากันนะแม่เอาเลยแม่
อ่ะไม่เอาเลย
ผมเอาชิ้นนี้แล้วกัน นี่นะทุกคนแตงโมเกาะสุกรเขาว่ากันว่าอร่อยหวานกว่าที่อื่นนะทุกคนบิสมิลลาห์
กินได้เลย
หวานมากคือหวานมากผมมาถึงรอยยิ้มของกะเขาอะหวานมาก
君の虜になってしまえばきっと。
นี่เป็นไงต้องมีสักมุกอะผมอะ <laughs> หวานจริงหวานจริง
ไม่เกรงใจแม่เลยนะ
ไม่เกรงใจแม่เลย <laughs> เฮ้ยคือจะบอกว่าอันนี้คือยังสุกไม่เต็มที่นะใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะใช่
มันยังประมาณ 80% แต่ว่ารสชาติคือหวาน
เพราะเขาเพิ่งเก็บมาด้วยมันต้องรอสักข้ามคืนสักหนึ่งคืน
อ๋อนี่คือเขาเพิ่งไปเด็ดมานะ
ใช่เพิ่งเก็บมาเมื่อเช้าเลยสดยังสดอยู่เลยค่ะ
อร่อยมากครับทุกคน แม่ได้ลองยัง
ลองแล้ว
เป็นไงอร่อยนะ
อร่อยกรอบ
ต้องมาลองครับทุกคนที่เกาะสุกรนะใครมาเกาะสุกรเนี่ยต้องแวะกินแตงโมจะได้เท่ากับว่ามาถึงนะฮะ